อยู่บ้านนี่รับแล้วบัดนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ เออเบิ่งนั่งโซเลกัน
ไม่บ่อยู่แล้วเนาะ
ถึงอยู่บ้านน่ะรับแล้ว
เห็น
อืม
อยู่ในห้องบ่เห็นถุงเสื้อ
นั่งโซเลกันพี่น้อง
ส่วนอยู่บ้านน่ะรับแล้วเพราะว่าหนึ่งอะ
กฐินบ่
นี่ก็นอน
มันเอาเจ้าว่าข่อยขับรถเจ้าว่าข่อย
หิว หิวหิวก็บ่หิวเด้
เอาหนูซื้อเสื้อกฐินไว้หนูบ่ได้เอาถุงมานำอยู่
แม่เจ้าว่าข่อยขับรถมันคนขับรถมันเมื่อยบ่
โอ้ยก็เมื่อยแล้วเนาะ
แทนที่สิ
แม่น
เมื่อยแล้ว
คือว่าจอดปึ๊บถึงในสิปึ๊บขึ้นรับเลยแม่นบ่
เอาเอา
ตาเดียวเมื่อยบ่
เอาไว้ให้แหน่เด้อเดี๋ยวไปเอาอยู่
ขับรถ
อันนั้นนอนตั้งแต่ขึ้น
<laughs>
จีรีวะ
เออ
เดี๋ยว
นอนอยู่
คู่ท่านคู่แอร์ท่านมูดท่านท่านท่านคู่ขาเพิ่นมาบ้านน่ะก็สิพ่อนั่นอยู่
นอนเดี๋ยวนอนเดี๋ยวตื่น
เออ
อืมมานั่งเว้านั่งเว้าพื้นกันพี่น้อง
ขา
นอนตื่น
บ่
เต้ยๆไง
นอนตื่นแล้วนั่งเว้าพื้นกัน
บ่
อืมทายกันเอง
แต่พอมาฮอดบ้านอีลากะย่างไปย่างมาบ่ง่วงบ่หิวข้าวเลย
มื้อ
ผู้ใด
ไป
มื้อเช้าเราฮอดจักโมง
ผู้ใดอะ
จักโมง
ห้าโมงครึ่งแม่นบ่
เฮ้ยบ่นะเรา
สี่สี่โมงสี่โมง
อ๋อสิบโมง สี่โมงกว่าๆ
เออ
เขาเตยล่าจังโมง
เพราะว่าเบิ่งเบิ่งในจอในจอมันบ่ตรง
เตยล่าหอจังโมง
บ่ตรง
เตอเตอลาฮอด
เออสิบสิบโมงครึ่งมื้อเช้านี่สิบโมงครึ่ง
หกเกือบหกโมงฮอด
เตยล่าเก็บเก็บไว้ที่หรือเปล่าฮะ
เต้ย <laughs> เวทีมอดแล้ว <laughs> งึดหลาย มื้อแลงหน้าที่มื้อแลงหน้าที่เฮ็ดจั่งเฮ็ดหยัง
หิว หิวก็บ่ แต่ว่าเพิ่นว่าให้ไป
มื้อแลงเรา
บ่เอา
ห้องห้องบัตรจั่งใด
คือเอาจริงอะเอาจริงเฮามามื้อนี้เฮาเฮาก็มาช่วยงานเพิ่นแหละ
แม่นครับมาช่วยงานครับ
คือพี่น้องนี่คือมาช่วยงานเลยครับช่วยงานก็คือมาช่วยช่วยหยังก็ได้คือขอให้เพิ่นบอกอะแล้วเฮาเฮาเฮ็ดคือคือ
แม่นครับ ซุอย่างครับ
ช่วยได้ทุกอย่างคือ
มันมืด
แจ้งอยู่เรื่องข้อย
เออได้อยู่นี่
เออ
หมอต้องเปิดฟังพู้น
ได้อยู่
เอาเปิดที่หยังพอพอได้อยู่
อืมได้อยู่สว่างอยู่เออ นี่ เอ
เออเออเปิดแดดเข้ามันก็จะอุ่นดีเนาะ
อ แม่น มันค่อยบ่หนาวโพด
ปิดแอร์อยู่
เออ
พี่น้องเอ้ยหนาว
มันคือขาวขึ้นแต่ละคน
ไม่มัน
ฮะ
คือขาวค่ะ
อืม
ให้มันขาวแหน่อยู่
มันสิคำแล้วเด้
เหลือเหลือแต่สิเอาไพ่มาวางตอนนี้
แม่บอกนะ
รัว
อืมเป็นจั่งใด
<laughs> เป็นได้บ่วะ
รับเฉยวะ
เอ้า มาผู้เดียวเด้อนี่พี่น้องมื้อนี้หนีเมียมาเด้อนี่
นี่แหละเอา
มา
ธรรมดา
จริง
ผู้เดียวแล้วเนาะมื้อแลง
บ่เอาจริงอะทีมงานเฮานี่คืออยู่
แม่น
ลันลาโลดแหล้ว
ที่อยู่สิแหละพี่น้องนี่ท่านผู้แอมาเอาจริงก็อยู่บางบางเทื่อแบบง่ายๆแหมบ่แม่นว่าสิแยกผู้ชายผู้หญิงหรอกห่างเทื่อท่าน
แม่นครับ
นี่แหละ
ท่านยังยังยังเฮาท่านอยู่โดนสิเฮาก็แยกห้องกันเนาะเออท่าน
เออไปนอน
แม่น
เฮาอยู่สิก็มากันอยู่แหละเล่นเมาะเมาแม่เนี่ยทีมงานแล้วก็อีกผู้หนึ่ง
ไปพักอิหยังแต่ เซามีแรงก็อยู่จั่งซี้แหละเว้า
เออแต่อีกคนหนึ่งอ๋อพญยุทธเลาอยู่พุ่น
หลายคนหลายคนอยู่
อาอันนั้นเลามีครอบครัว
เรามีมีความ
บ่แม่นเพิ่นมาอยู่นี่หลาย
โอ้
กำลังกำลัง
มื้อแล้วเพิ่น
โอ้เพิ่นเพิ่น
เพิ่นมีเวลา
ศึกษา
เพิ่นมาอยู่นี่หลายมื้อแล้ว
หลับเวลานอนอยู่
เออกำลัง
เออ
เรามีความรัก
ศึกษาดูใจ
อืม
ไหม
เลา
กันอยู่
ก็คนกำลังมีความรัก
เลากำลังมีความรัก
เออ
เออ
เขาก็ทุ่มเทให้
กำลัง
เดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงพลพลให้เราฟังอยู่
กับความรักเนาะ
กำลังทำคะแนนอยู่
เอาแล้วแล้วความรัก
ใช่แล้ววันนี้มีเซอร์เซอร์ไพรส์เสื้อเสื้อ
น่าจะมีเซอร์ไพรส์เสื้อคู่
เออเพิ่นเสื้อคู่บ่
เออ มีมีเสื้อเดะ
แม
ใช่
นเสื้อ
เบ้อ
คอยโปรดติดตามตอนต่อไป
โอ้
เสื้อหยังก่อน
เสื้อคู่
เพิ่นเพิ่นก็สิเอาให้เพิ่นไปอยู่ในห้องบัตร
เสื้อ
ผู้หนึ่งฉีกผู้หนึ่ง
หลังหลังเสื้อ
แต่ว่ากินเด็กอีหยัง
อืม
หลังเสื้อกินเด็กอิหยังสักอย่างนี่แหละ
กินเด็กอีหยังนี่แหละ
เสื้อไปหยังเสื้อแนวไหน
ทีม
สกรีนไว้ทีมกินเด็กอิหยังสักอย่างนี่แหละ
อืม
ข้างหลังเสื้อเออ
บักหลาครับข้างหน้าว่าบักหลาครับ
ผู้ใดล่ะเฮ็ดให้
จักอันนี้บ่รู้แต่ว่า
บ่รู้รู้แต่ว่าอีหล่าย่างเอามาให้
อีหลาถือไปให้พ่อยุทธ
อืม
อืม ข้างหลังว่ากินเด็กอิหยังสักอย่างนี่แหละ
แต่ว่าเห็นผู้ลางคนใส่บัดนี้
อืม
โอ
ก็เลยคิดอ๋
้เพิ่นโอ้
อืม
อ
อยากอยากใส่คู่กันมันน่ะ
บ่บ่บ่ได้ว่าอยากใส่บ่รู้แต่ว่าอีหลาเป็นคนถือไปให้พ่อยุทธ
เขา
อืม
อืม
แต่ว่าเห็นอีกคนหนึ่งใส่ก็เลยคิดว่า
ก็คิดว่า ใส่
อืม
อืม
เป็นคู่บ่
อันนี้เดาเองว่าน่าจะเป็นชุดคู่
สิเป็นเสื้อคู่น่าจะเป็นเสื้อคู่
อืมอันนี้เดา
เดานะ
เสื้อคู่เพิ่น
เองโปรดติดตามตอนต่อไป
ก็ดีใจเพราะเราเนาะเรา
เออเรามีความสุขเด้แม่นบ่เรายิ้มบุญหน้าตาเรายิ้ม
เราแม่น ห่าง ห่าง
เอ้ย
บุญเด้
ห่างเที่ยก็บางเที่ยเราก็เราก็เราแบบว่าเราเหงา
อิ่มบุญเด้
เว้าพื้นแล้วบ่เดี๋ยวนี้
สินะ
เออ เลาเหงา
บ่บ่ได้เว้าพื้น
เว้าพื้นน่ะเว้าพื้นคักโลดน่ะ
ไปทอดแล้ว
แล้วเราเหงาสินะเราเออเรา
ทอด
สักพักโผล่มาได้นี่
อาจจะ โอ้บ่แม่นธรรมดาแล้วเนาะเป็นตาเสียเป็นหยังไปพู้นแหล้วอืม
อืม
นี่แหละครับบรรยากาศ
ก็ดีใจ
คันเราได้มาบ้านลูกสาวก็ คันบ่มีเวียกเราก็อยู่ม่อม่อแมะแมะยามมื้อจั่งซี้ล่ะครับคันมีเวียกเราก็
มันบ่ทันฮอดบ่แม่นว่าผู้ผมมานั่นเดะมันบ่ฮอดเวลาเฮ็ด
บ่ทันได้ฮอดงานดอก
แม่น บ่ทันได้ฮอดเวลาเวียกครับ
เดี๋ยวพวกผมก็ออกไปแล้วเดี๋ยวก็ประชุมออกไปเฮ็ดสอดแจ้งพู้นเดะบัดนี้
แม่นนี่ล่ะบ่นี่
เอาบาดแล้ว
อืม
ล่ะลงนี่ก็ไปอาบน้ำข้างในเลย
แต่ว่า
แม่นแจ้งจักป่างพู้นเดะ
แต่ว่า
มีหน้าที่ไผหน้าที่มัน
เว้าถึงพ่อใหญ่ยุทธเราก็สิได้เป็นเสี่ยฟาร์มหมูเด้บัดนี้
ฮะ
นะ
หน้าที่ไผหน้าที่มันสนองเขาก็มีหน้าที่ของเข
อืมนั่นล่ะ
โอ
า
้
แบ่งหน้าที่ช่วยงาน ช่วยงานครับพี่น้อง มาช่วยงาน
แม่นมันคนละแผนกคือคือพ่อใหญ่ตาเลาจัดแจงไว้เพิ่นคนละแผนกรับผิดชอบบักนั้นนั่นนี่ก็ช่วยช่วยเหลือช่วยช่วยกันเออทีมอีกทีมหนึ่งช่วยเฮ็ดนี่ทีมหนึ่งเฮ็ดอันนี้ก็คือในฐานะเราเป็น
อืม
เอฟซีในใน
สำบายคักเนาะนอนเว้าเนาะ
อืม
เออในฐานะเป็นเอฟ
ของแท้เนาะ
ซีแม่นบ่ซั้น
ของแท้บ่นี่นอนเว้าดีกว่า
แม่นบ่
แม่นแหล้วในฐานะเป็น เอฟ ซี เรา
นั่นแหละเราก็มาช่วยแหมคือ
ซัปพอร์ต ซัปพอร์ตเนาะ
ถามว่าทุกคนนี่ครูหนึ่ง
อืม อืม
วันนี้วันอะไรวันพฤหัส
พฤหัส
ต้องทำงานครูกวงวันพฤหัสต้องทำงานน้องกินวันพฤหัสต้องทำงาน
แม่น
แม่นจ้ะ
อืม
เสี่ยอ๊อฟวันพฤหัส
ก็ลาแม่นบ่ พี่อ๊อฟก็ลาแม่นบ่
ลาคือกันลา
ทุกคนลาเนี่ย
เออ ลาครับ
อืม
เออมีแต่ผมเนี่ย
มีแต่ไอ้ยุทธไอ้บุตรบ่ได้เฮ็ด
อืม
บ่ลาคือกัน
เอาเงินใส่เอา
จ้างเขาเรียนแทนคือกันเลย
เออจักหน่อยก็จักโมงแล้วนี่เพราะในเบิ่งตารางงานอยู่ก็
แล้วมาญ้อนหยังบัดนี้เอ้า มันได้อิหยัง
ก็ญ้อน เอาก็ญ้อนนี่แหละญ้อนความสุขของคนเรามันมีความสุขไงเป็นหยัง
อืม
เจ้าเคยเห็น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 เอ่อพี่เล็กบ่กับแฟนเพิ่นบ่ที่เป็นตำรวจ
อืม อืม
เพิ่นไปถ้าเกิดเพิ่นมีนี่นี่คือความสุขของเพิ่นมีลูกนะ
อืม
บ่ตั้งแต่ปีแรกพู้นล่ะเพิ่นนั่น
พี่เล็กแล้ว แม้ เราติดตามเรามาตลอดนะจะงานอะไรก็ตามแต่คือถามว่านี่แหละ
อืม
มาแต่ปราจีนพู้นเดะ
แล้ว แม้นเรามาแล้วเรา
เออ
เรามีความสุขแล้วที่สำคัญที่สุดคือเราเป็นอิหยังก่อนตะกี้
กระเป๋า
เป็นมะเร็ง
พี่เล็กเป็นมะเร็งเราดีขึ้นญ้อนเบิ่งคลิปอีห
เบิ่ง
โอ้ยก็ก็ว่าเป็นเซาพู้นแหล้ว
ล่า ก็เซาพู้นแหละ
อืม
เออ
เออ
กำลังใจเดะ โลก โลกนี้ต้องการกำลังใจ
นั่นแหละถ้าถ้าเจ้ามาสิเอาเนี่ยบ่เจ้ามีความสุขบ่ซะ
อืมมาพ้อซุมเราจั่งซี้เนาะ
แม่นแล้วมันม่วนบ่เอาเอาจริงอะ
แม่น
มันบ่แม่นได้ไกลเด้นั่นตาห้าร้อยกว่าโลเนาะ
ไกลเดะแต่เรามาก็หกร้อยเดะ
หกร้อยบ่
หกร้อยจับมาเมื่อวานนี่
เออนั่น
แล้วบ่ได้จับมาจากคอนโดพร้อมเดะจับอยู่ไอ้แถวแถวสระบุรีอะ
หกร้อยเลยบ่
หกร้อย
นั่นแหละข่อยว่าอยู่
จากปั๊มสระบุรี
ข่อยว่าอยู่น้ำมันข่อยมาเบิดอยู่นี่วะ
ตลกบ่เนี่ย
เอาแตกแตกแตก
เออ
เออหัวไหล
เอาแนวตั้งไว้นำเนี่ยเอาแนวตั้ง
เอาไหมเอาไหม
โอ้ย
เออ
เดี๋ยว
ลงบ่ได้เลยพี่น้อง
พี่นายก็ตั้งสติ
เออ คนคนทายกับทายบ่กันได้บ่เดี๋ยว
เออ
เอาไหม
โอ้ อย่าสั่นอย่าสั่น
เอาเอาจะไปแล้ว
เดี๋ยวจะข่อยไม่ได้นอนเป็นสิแหละ
เกิดอะไรขึ้นครับ เออ
มื้อแลงมื้อแลงอยู่มุมมุมเที่ยงคืนบ่เนาะมื้อแลงเนาะ
เอ อย่านอยู่
นอกก่อน เอาพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่คอมเมนต์พี่น้องนี่แหละความสนุกสนานนะครับ
ตอนนี้เขาอยู่ไสตอนนี้เขาอยู่ไส
อยู่ที่สอบพอคิตา
วันนี้เออรีสอร์ทอาณาจักรส่วนตัวพ่อชิตะ
ตลกเนี่ยมัน
อยาก
นะครับ
เราจะเป็นดีครั้งเนาะเห็นว่าเพียงว่าเพียงเอา
นี่ฮะ เอาไว้
เอานั่นล่ะ
ขอบคุณนะครับเออทุกคุยทุกคนร่ำรวย
อ่า ครบครบเซตครับ
นะครับทุกคนทุกคน
ตู้เย็นแอร์
แมน
ครบอืม
นี่แหละเพิ่นก็
ขายอย่างเดียวจ้ะ
ลงลงไปแล้วเท่านั้นเอา
เอาพี่น้องโอเค
เออ ตายแล้วคู่กวางตายแล้ว
ซ้ำนี่แหละ
เออ
ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ
เออ
เอา
ขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ